คันเฮาทำดีแล้วเขาซังก็ตามสร้าง คันเฮาเฮ็ดแม่นแล้วเขาหยันย่อก็สร้างเขา เขาสิพากันท้วงทั้งเมืองกะบ่เงียง เขาสิติทั้งค่ายขายหน้ากะบ่อายซะแล้วพี่น้องเอ้ย ครับสวัสดีครับบรรดารักแฟนๆทุกทุกๆท่านมากันอีกแล้วครับ EP ที่ เก้าสิบสี่ TOYOTA SOLUNA หนึ่งจุดห้า ปี สองพัน เกียร์ออโต้ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า รถบ้านสีตามสภาพน้ำมันเบนซิน เลขไมล์ สองแสนเก้าพัน กว่ากิโลเมตร เสนอขายเงินสดในราคา หกหมื่นเก้าพัน บาท หกหมื่นเก้าพัน บาท สภาพพร้อมใช้แอร์เย็นฉ่ำ ช่วงล่างแน่นน้ำมันล้วนๆ เอกสารพร้อมโอน รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม รถพร้อมใช้งานเครื่องยนต์ช่วงล่างสมบูรณ์ ติดต่อเซลล์หน่อยขายรถมือสองโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก เจ็ด หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก เจ็ด หก YouTube ช่องเซลล์หน่อยขายรถมือสองลงคลิปทุกวัน ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย คลิปใหม่มาจะได้ไม่พลาดดูรถได้ที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง รับประกันคุณภาพท่านจะไม่ผิดหวัง